กำลังมองหาร้านเติม Robux และจำหน่ายไก่ตันกันใช่ไหมผมขอแนะนำร้านนี้เลยนะ ร้าน Deviantshop นั่นเอง เป็นร้านกล่องสุ่มไก่ตันนะครับ มีโอกาสออกถึง 80%เลย แล้วก็ยังมีกล่องสุ่มอีกรูปแบบหนึ่งก็คือกล่องสุ่มไก่ตันการันตี 100%ก็เพียงแค่ 49 point นะครับ แล้วก็ทางร้านยังมีกล่องสุ่ม Robux ด้วยนะครับ รางวัลใหญ่ที่สุดก็คือ 20,000 Robux นะครับ แล้วก็ แค่ 20 point เนาะแล้วก็ทางร้านนะครับก็ยังมีไก่ตันผลตื่นนะครับการันตี 3-6 บาทนะครับเพียงแค่ 69 point นั่นเอง แล้วทางร้านก็ยังมีกล่องสุ่มดาบโยรุด้วยนะทุกคนนี่น่าสนใจมากครับก็เพียงแค่ 20 point นั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีไก่ตันการันตีผลตื่น 6 หมัดนั่นเองนะครับก็เพียงแค่ 79 point เนาะแล้วก็ยังมีไก่ตันผลตื่น 100%นะครับแล้วก็ดาบคู่โอเด้งนั่นเองนะครับแล้วก็การันตี 6 หมัดนะครับแล้วก็สุ่มดาบโหดนะครับผมก็เพียงแค่ 129 point นะครับก็ทางร้าน Deviantshop นะครับก็ยังมีเพจเป็นของตัวเองนะครับผมก็อยากให้ทุกคนไปเข้าร่วมกิจกรรมในเพจของร้าน Deviantshop กันด้วยนะครับก็เผื่อทางร้านได้จัดกิจกรรมฉลองอะไรต่างๆนะครับก็อย่าลืมไปใช้บริการร้าน Deviantshop แล้วก็อย่าลืมเข้าเพจกันด้วยนะครับก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็ลิงก์เพจก็อยู่ใต้คลิปเนาะก็อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยเด้อโอเคครับ โอเคครับในคลิปนี้ผมจะมาสอนทุกคนทำเผ่านะครับโดยใช้สคริปต์ค่ายชาครับเนาะก็ตอนนี้ผมให้น้องนับเลขนะครับแล้วก็เปิดเผ่าพร้อมกันนั่นเอง ก็ในคลิปนี้อาจจะสอนไม่ละเอียดนะครับ เมื่อประตูเปิดนะครับผมก็จะกดไปที่เผ่าสกายปุ๊บก็จะวาร์ปมาแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะมี ปุ่มนะครับที่สามารถกดนะครับให้ผ่านด่านได้นี่นะครับประมาณนี้เลย ตอนนี้ก็ รอนะครับรอคนครบเลยนะครับ เห็นไหมครับผมกด2ปุ่มข้างล่างนะครับก็คือ ลองกดดูนะครับทุกคนอาจจะผ่านเลยเนาะ อันนี้ผมก็รอคนผ่านอยู่เนาะ คือมันทำได้จริงนะครับผมแล้วก็มันก็สามารถวาร์ปมาที่ห้อง ทำเผ่าได้เลยนะครับคือดีมากนะครับค่ายนี้ แล้วก็เดินมารอน้องนะฮะ นี่ครับตอนนี้น้องก็ ทำเผ่าเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับทำภารกิจเผ่าของน้องเขาเนาะ หลังจากนั้นนะครับผมก็บอกว่าให้น้องเขารีตัวเลยนะครับเพื่อจะให้ผมนะ นี่ครับตอนนี้น้องก็รีตัวแล้วนะครับผมก็ได้บินยามาละ นี่ครับสามารถทำได้จริงนะของเผ่า ทำออโต้เผาได้นะครับเผ่า V4 เนาะ ซึ่งอันนี้ผมกดผิดนะครับมันวาร์ปมาข้างนอกนะผมจะห้องวาร์ปไปที่ห้องกาลเวลานะ นี่นะครับก็วาร์ปมาแล้วเนาะ ทุกคนก็สามารถดูได้นะครับว่าผมกดตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะออกมาสอนแบบละเอียดนะครับสำหรับคนที่แบบต้องการให้ผมแบบสอนละเอียดเนาะ ก็คอมเมนต์มาได้เนาะเดี๋ยวผมจะสอนแบบละเอียดละเอียดเลย นะครับ ผมก็พิมพ์อะไรไม่รู้นะพิมพ์ถูกแต่ว่าพิมพ์ผิดนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเฟืองนะครับมาใส่เฟืองสีน้ำเงินนะครับ นี่ผมก็ใส่เฟืองเสร็จแล้วนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับสามารถทำได้จริงๆนะครับ นี่นะนี่ผมก็กดวาร์ปมาที่ห้องประตูทำเผ่าต่อนะ แล้วก็จะมาช่วยน้องทำต่อนั่นเองเนาะ นะครับผมก็กดเผ่าปุ๊บ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า นี่ได้นะครับ ผมก็กดเข้าไปนะครับ ทุกคนก็ดูนะครับ มันจะมี กด เนี่ยฮะนี่เห็นไหมผมกด2ปุ่มเท่านั้นได้เลยเห็นไหม นี่นะครับ ประมาณนี้เลย เอาจริงไม่ต้องกดอันแรกก็ได้ กดแค่ปุ่มที่2นะครับ ตอนนี้มันยังไม่ผ่านนะครับ รอน้องอีกคนนึงอยู่ คือน้องมาช่วยผมทำผมก็ต้องช่วยน้องเขาคืนบ้างนะ นี่ครับ รอบนี้ผมใช่ไหมนะครับ น้องเขาก็บอก แล้วก็รอน้องเขาแบบ ทำภารกิจของเผ่าเขาเสร็จนั่นเองเนาะ ผมก็รอไปฮะ นี่ครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ก็รีเซ็ตตัวให้น้องเขาเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ทุกคนก็อย่าลืมไปใช้กันด้วยนะครับ สามารถทำได้จริงนะ ซึ่งผมยังงงอยู่เลย เฮ้ยทำได้จริงเหรอวะอะไรแบบนี้นะครับ คือทำได้จริง ๆ นะครับ นี่เลยนะครับ <laughs> ผมก็เลยบอกน้องมาทำต่อมา น้องเขาก็บอก ทำช่วยอีกคนนึงนะครับ แต่ว่าน้องเขาติด quest เนาะ ก็เลยทำไม่ได้นะ ก็ในคลิปนี้นะครับ สอนทำเผ่า โดยใช้สคริปต์ Shark Hub นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ใครอยากให้ผมแบบมาทำแบบพากย์เสียงแบบสดๆเลยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนแบบละเอียดเลยเนาะ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ ก่อนในคลิปนี้ผมคงต้องไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ